ก่อนซุสจะครองโอลิมปัส โลกเคยอยู่ใต้เงาแห่งเทพเจ้ารุ่นแรก เหล่าไททัน บุตรแห่งฟ้าและดิน 1. Oceanus เทพแห่งมหาสมุทรที่ไหลไม่สิ้นสุด กระแสน้ำของเขาโอบล้อมจักรวาล ไม่ใช่ทะเล แต่คือขอบเขตของโลก 2. โคออส ผู้ถือแกนจักรวาล เทพแห่งปัญญา ความรู้และคำพยากรณ์จากความมืด 3. Crius เจ้าแห่งดวงดาวและจักราศี ผู้ควบคุมวงล้อแห่งฤดูกาลและชะตา 4. ไอยพิตัส เทพแห่งชะตามนุษย์ ผู้ให้กำเนิดวีรบุรุษและความตาย 5. Hyperion ผู้จุดแสงแรกของจักรวาล บิดาแห่งดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และรุ่งอรุณ 6. Cronus ราชาแห่งไททัน เทพแห่งกาลเวลา ผู้โค่นพ่อและเกลือนกินลูก 7. Tethys เทพีแห่งแม่น้ำ ผู้หล่อเลี้ยงโลกด้วยสายน้ำศักดิ์สิทธิ์ 8. ริอา มารดาแห่งเหล่าเทพโอลิมเปียน ผู้ปกป้องซุสและเปิดทางสู่ยุคใหม่ 9. Theia เทพีแห่งแสงและอัญมณี ดวงตาแห่งจักรวาล 10. Phoebe ผู้ครองแสงจันทร์และคำทำนาย องค์หญิงแห่งความลับและปัญญา 11. Themis เทพีแห่งกฎและความยุติธรรม ผู้ถือตาชั่งแห่งจักรวาล 12. Mnemosyne เทพีแห่งความทรงจำ มารดาแห่งแรงบันดาลใจและเรื่องราวทั้งปวง